ผมปรับความหนาสุดนะครับ ผมวาดเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยเส้นมันจะเท่าเดิมตลอด ถ้าคุณอยากจะให้เส้นเล็กลงนะ คุณจะต้องทำอย่างเงี้ยเนี่ยเราตรงนี้แล้วคุณก็วาด มันเกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ปากกา third party เคยไหมครับว่าเวลาจะซื้อพวก iPad มานะครับแล้วเราต้องการ Apple Pencil มันนะ อย่างนี้นะครับแต่ Apple Pencil Pro นะ Apple Pencil 1 Apple Pencil 2 Apple Pencil Type C โคตรแพงเลย <laughs> อย่าง Apple Pencil Pro ราคาเท่าไหร่ 4,000 up นะ เราสามารถใช้ปากกาที่ราคามันถูกกว่านี้กับ iPad mini iPad Pro iPad Gen ได้ไหม จริงๆเรามันมีปากกาที่สามารถใช้ได้เยอะเลยเขาเรียกว่าปากกา third party นะครับ วันนี้ครูออมมีอันนึงนะ ที่ราคาไม่แพงแล้วคุณภาพดีนะครับ นั่นคือตัวนี้ Schwab Ztec อันนี้แบรนด์ Ztec นะครับนะเป็นปากกานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 600 6ถึง800 ไม่เกิน 800 6 6 700 800 นะ ซึ่งเป็นของที่มีคุณภาพดีนะครับ ก็วันนี้กะว่าจะมารีวิวกันนะ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อย่างน้อยๆนะ จะซื้อมาใช้กับ iPad นะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่าไอ้เจ้านี่นะ มันดียังไงใช้วาดรูปได้ไหมใช้วาดได้ขนาดไหนแล้วว่าคุ้มค่าจะซื้อไหมมาดูกันดีกว่า unbox กันดีกว่านะครับ ซื้อโอเค Ztec นะครับแต่ตัวนี้จะเรียกว่า Ztec Pencil นะครับเดี๋ยวมาก่อน Unbox เดี๋ยวขอพูดถึงสเปคมันก่อนดีกว่านะครับ จุดเด่นนะครับก็คือมันความลื่นไหลนะเขาบอกว่ามันใช้แบบ iPad ใกล้กับทุกรุ่นเลยนะ แต่ไม่ได้บอกใช้กับ iPad Gen ได้นะเนี่ย mini Air นะครับซึ่งผมมีอยู่พอดีเลย ก็น่าใช้ได้แต่ผมเตรียมอันนี้ไว้ด้วยครับ อันนี้เป็น Samsung Galaxy นะครับ Galaxy Tab S7 นะ ผมอยากรู้ว่ามันใช้กับ Tab S7 ได้หรือไม่ หรือจะใช้พวก Android ได้หรือไม่นะ แบตมีอยู่ 125 นะครับ ใช้ได้ 15 ชั่วโมงนะครับ ชาร์จชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับใช้ได้ 15 ชั่วโมงนะครับ ก็มีอุปกรณ์ข้างในก็ตามนี้อ่ะมาแกะดูก่อนดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะ เบามากกล่องโคตรเบาเลยนะอันนี้ก็จะเขียนสเปคไว้ข้างหลังนะครับ แถมมีแถมแม่เหล็กด้วย ผมไม่เคยรีวิวแบบนี้เลยนะ ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอแกะก่อน ข้างในก็มีนี่หน้าตา มีอันนี้ให้หัวมีหัวให้เปลี่ยนนะครับ โอ้อันนี้มีความพรีเมียมนี่มีแสงด้วยมีไฟนะครับ เชื่อมต่อไงไม่รู้ หน้าตาเหมือน Pencil ไหมขอเปรียบเทียบกับ Pencil Pro นะครับ เหมือนอย่างกระแกะเลยครับ อันข้างบนนี่ Pencil Pro นะ ข้างล่างเป็นตัว Ztec นะครับ มีไอ้ตรงเหลี่ยมๆเหมือนกันเลยนะ เนี่ยหัวก็เหมือนกันเลยนะ เอาหัวนี้มาเปลี่ยนกับไอ้หัวนี้ได้ด้วยมั้งเนี่ย ไม่รู้ยังไม่เคยลองนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองหน่อยได้ไหมลองเขาลองหน่อย อันนี้ Pencil นะ ลองก่อน เฮ้ยเปลี่ยนได้ว่ะ เฮ้ยมันเอาหัวมาแทนกันได้ด้วยว่ะ เฮ้ยสุดยอด หัวมันเอามาเปลี่ยนเป็น Apple Pencil ได้ด้วยนะ ใครซื้อมาก็ดีใจด้วยนะ รู้สึกมันมีแถมแม่เหล็กด้วย นี่อันนี้นะ มันจะมีไฟอย่างนี้นะ เห็นไหมแปะเนี่ยมันติดได้มันเป็นแม่เหล็ก มันเป็น Pencil เลยนะ แต่เป็น Pencil มันจะชาร์จเห็นไหมแต่อันนี้มันไม่ชาร์จนะ อันนี้มันไม่ชาร์จ เอาแล้วมันไม่ชาร์จแล้วมันชาร์จยังไงวะ สามารถหยุดการทำงานเมื่อไม่ได้ใช้งานภายในเวลา 5 นาที คือปล่อยไว้ธรรมดามัน 5 นาทีมันจะนี่ มันจะหยุดของมันเองนะครับ หมายเหตุเฉพาะปากกา จะไม่มีแท่นชาร์จมาในกล่อง อ๋อ มันต้องมีแท่นชาร์จ อุ้ยตายแล้ว ต้องซื้อแท่นชาร์จด้วยเหรอ เดี๋ยวผมลองนิดนึงว่ามันจะบลูทูธเลยไหมโอ้มันพอมันเปิดมามันไอ้นี่เลยครับ เนี่ยมันขึ้นเลยนะครับมึงไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันขึ้นแบบเหมือนมันร้องอ่ะมันแวแวแวเนี่ยขึ้นมาเลยเนี่ยผมไม่ทันทำอะไรเลยนะเปิดมันเปิดกล่องมาแล้วมันก็ส่งสัญญาณตลอดไขข้องใจนะครับ อย่างแรกนะครับ หาข้อมูลมาแล้วไม่ต้องซื้อตัวชาร์จก็ได้ครับ เราสามารถเอาตัวนี้นะครับนะแปะกันตรงนี้นะ มันจะกระพริบไอเนี่ยมันจะกระพริบเห็นไหมครับตึ๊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 บแต่ต้อง pair ก่อนนะ ถ้าไม่ pair จะไม่กระพริบนะ อันนี้คือชาร์จ รู้ได้ไงว่ามันชาร์จนะครับ ดูนี่ ถ้าเรา pair เสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายคือไม่ต้องซื้อตัวชาร์จก็ได้นะถ้าคุณใช้ iPad นะ <laughs> มันสามารถใช้กับ iPad ได้เลยแบบนี้นะครับ ก็เป็นข้อความสะดวกดีนะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณจะใช้เมื่อกี้ผมลองแล้ว ถ้าเกิดเราใช้ Apple Pencil อยู่เนี่ยใช้ Apple Pencil อยู่อ่ะมันจะใช้ไอ้นี่ไม่ได้ ต้องถอดออกก่อนนะเนี่ยเห็นไหมจะใช้ไม่ได้เนี่ยใครจะใช้นะต้องเอา Apple Pencil ออกก่อน หมายถึงว่าออกจากบลูทูธเลยนะเนี่ย Apple Pencil เนี่ยสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด forgot สำคัญมากนะต้องเอา Apple Pencil ออกก่อน มันถึงจะใช้ได้เนี่ยเห็นไหมครับเหมือน iPad อนุญาตให้แค่อันเดียวนะในการวาดนะครับ คือสามารถใช้ได้เนี่ยนะครับใช้ได้เลย ก็สามารถใช้กับแอปได้เลยนะครับ พวกแอปพลิเคชันต่างๆนี่ Procreate ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ เนี่ยสามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับ ใช้แทน Apple Pencil ได้เลย สรุปเลยนะ ก่อนใช้นะครับ อย่างแรกคือต้อง unpair Apple Pencil เอาเก่าอันเก่าก่อนนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จผ่านตรงนี้ได้นะ สิ่งที่ดีงามมากนะครับ สรุปคือไม่ต้องซื้อที่ชาร์จนะครับ เอามาใช้กับ iPad ได้เลย ประมาณนี้นะ โอเค ก่อนที่คนจะซื้อไม่ซื้อนะ คุณดูสิ่งนี้ก่อนนะครับ ผมจะบอกสิ่งที่แตกต่างนะครับ ระหว่างเขาเรียกปากกา third party อย่างเงี้ย อย่างตัว Ztec อันนี้ Ztec นะ กับ Apple Pencil นะครับ นี่คือ key ในการตัดสินใจซื้อนะ คืองี้สำหรับคนที่ไม่มีทุนทรัพย์นะ ใช้นี่ อันนี้ผมจะใช้ Procreate นะ ผมปรับความหนาสุดนะครับ ผมวาดเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ย ไม่ว่าผมจะปล่อยมือเบามือหนักอะไรเงี้ย สังเกตว่าเส้นจะได้เท่าเดิมตลอดครับ อาจจะมีอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่โปรแกรมทำให้นะ เส้นมันจะเท่าเดิมตลอด เห็นไหมครับ ถ้าคุณอยากจะให้เส้นเล็กลงนะ คุณจะต้องทำอย่างนี้เนี่ยลงตรงนี้แล้วคุณก็วาดนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ปากกา third party นะครับ คราวนี้ผมจะใช้ Apple Pencil 2 อันนี้2นะ ไม่ใช่ Pro นะครับ นี่คราวนี้ผมใช้สุดเหมือนกันนะครับ สังเกตไหมครับ เนี่ยคุณจะเห็นตรงนี้ เนี่ย นี่คือความแตกต่างระหว่างปากกา third party นะครับกับปากกาที่เป็น Apple Pencil นะครับ Apple Pencil เนี่ยจะมีแรงกดนะประมาณ 2,000 เลเวลประมาณ 2,000 เลเวลซึ่งเราสามารถผ่อนมือเบาๆนะครับ hatching เบาๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันมีผลมากๆเลยนะครับกับอะไรป่ะกับเวลาคุณ hatching อ่ะอย่างเงี้ย ติ๊กติ๊กติ๊กแรงเงาอะไรเงี้ยนะครับมันจะทำให้การวาดรูปคุณคนละเรื่องเลยนะอย่างเงี้ยปลายๆเงี้ยครับอย่างเงี้ยหรือคุณจะ painting นะ painting อย่างเช่นคุณใช้พวก art เนี่ยมันจะมีแบบผลเนี่ยคุณกดเข้มเห็นป่ะ ออกเข้ม คุณกดอ่อนอ่อนอ่อนเนี่ยกดเข้มออกเข้มออกอ่อนกดอ่อนออกอ่อน คุณจะให้เอาอารมณ์แบบสีน้ำนะแล้วค่อยๆแบบค่อยสะบัดมือค่อยๆแบบผ่อนแรงมือนะครับเนี่ยค่อยอย่างเงี้ยค่อยแผ่นผ่อนแรงมือแล้วเงี้ยเนี่ยแล้วมันมีเนี่ยมันมีปล่อยเบาๆเนี่ยได้เนี่ยแล้วกดหนักๆได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้อง Apple Pencil เท่านั้นแล้วเป็นไอตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะกดแล้วมันจะมาระดับเดียวเห็นไหมครับมันจะไม่สามารถผ่อนเบาได้ ถ้าคุณอยากผ่อนคุณต้องมาลด opacity ลงเนี่ยลด opacity นะแล้วก็วาดเนี่ยอันนี้บอกก่อนจะไปดูต่อเลยนะ เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับ ประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปสักรูปหนึ่งนะครับโดยใช้ปากกาตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูอีกทีนะ Ztec นะครับ Ztec นะชัวร์ๆนะไม่ได้ใช้ Apple Pencil นะ ก่อนอื่นนะ ชาร์จปุ๊บ แบตเต็มนะเช็คแบตนะครับ แล้วก็ถอน Apple Pencil ออกก่อนนะ เพราะไม่งั้นจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย โอเค อันนี้ถอนแล้วใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะวาดมิกุแล้วกันนะ ไม่ได้วาดน้องมิกุนานแล้วครับ คราวนี้อาจจะต้องใช้รอบนี้ขอใช้ ibis บ้างกันนะเอาวอร์มมือก่อน ผมชอบปากกานี้ตรงไหนปะไม่มี tangency เลยเห็นไหม นี่มีน้ำหนักเส้นด้วยเห็นไหมมันมีน้ำหนักเส้นเพราะ ibis Paint มันสร้างน้ำหนักเส้นปลอมๆมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราวาดรูปดีกว่านะครับ โอเคก็เสร็จกันไปแล้วนะกับน้องมิกุน่ารักเปล่านี่จบงานด้วยตัวนี้จริงๆนะเดี๋ยวเราจะมาจบด้วยเหมาะใครข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับอันนี้นะอันนี้ตัว Z เขาเรียก Ztec นะครับเหมาะคนที่ใช้ iPad ต่างๆเลยตระกูล iPad นะเพราะว่าตัวนี้มันใช้กับ Android ไม่ได้นะใช้พวก Android ไม่ได้ดังนั้นใครที่ซื้อมาแบบมีพวก Galaxy Tab เลยพวกนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่ก็จะเหมาะคนที่แบบจะใช้หาปากกาอันนึงที่จะใช้แทนนะครับจะใช้แทนตัว Apple Pencil นะตัวนี้ใช้วาดรูปใช้จบงานได้นะครับใช้ได้นะโอเคเรามาถึงข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับข้อดีอย่างแรกเลยนะ มันสามารถชาร์จ คือมันชาร์จบนนี้ได้ครับ มันชาร์จกับ iPad ได้แล้วมันแถมแม่เหล็ก คือจะบอกว่าปากกา third party หลายๆหลายแบรนด์ส่วนใหญ่นะเขาจะต้องชาร์จแยกเว้ย คือต้องเสียบชาร์จแยกเนาะนึกออกว่า แต่ตัวนี้มันชาร์จกับอันนี้ได้เลย ชาร์จกับตัว iPad ได้เลย ข้อ 2 คือมันไม่ดับระหว่างทาง ไม่ดับระหว่างทางปากกา third party หลายหลายปากกานะ เวลาใช้สักพักมันจะต้องมานั่งกดตูดอะใครที่เคยใช้ยังมันต้องกดอย่างเงี้ย เคยเห็นมันเคยเห็นปะอะไรเงี้ย เราชอบหลุด อันเนี้ยท้าชน Apple Pencil Type C ได้เลย แล้วก็ข้อที่ 3 นะ การวาดเสถียร flow เลย คือลื่นไม่มีหลุดเลยนะ มีหลุดครั้งหนึ่งนะ ตอนที่วาดอยู่มีหลุด แต่ว่าวาดไม่ได้คือ Apple Pencil เองก็เคยหลุดเหมือนกันวาดอยู่หลุดก็มีนะ ข้อที่ 4 นะ ก็อย่างที่บอกราคาถูกนะครับ ใช้แทน Type C ได้ ใครที่จะซื้อ Type C ซื้อนี้แทนดีกว่า แล้วข้อสุดท้ายนะครับ เบา น้ำหนักเบา ตัวเนี้ยน้ำหนักเบากว่า Apple Pencil นะ แต่เบากว่าจับเรารู้สึกได้ โอเค มาถึงจุดสังเกตบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกคือไม่มีน้ำหนักเส้น แน่นอนอยู่แหละนะ จริงๆ อันนี้ไม่เรียกจุดสังเกตไม่ได้หรอก แต่ว่าพูดไว้ก่อน ให้คนที่ซื้อพวกนี้มาเรารู้อะข้อที่2นะครับก็คือ <laughs> ความ rejection ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังดีกว่าหลายๆค่ายนะครับ คือจริงๆ จุดสังเกตของปากกาเล่มนี้ที่ครูพูดนะ มันยังเป็นจุดสังเกตที่ยังดีกว่าปากกา third party รุ่นอื่น คือถ้าเกิดใครใช้นะ แล้วมันมีอาการแบบกระตุกกระตุกอ่ะ คือก็ต้องหาเนี่ยมาใส่ หรือไม่ก็ต้องเขียนให้มันห่างกับนิดนึง หรือก็ยอมให้กระตุกกันแหละ แล้วก็วาดวาดทนวาดไปก็แล้วแต่นะ จริงๆ ข้อสังเกตมีนิดหน่อยเองนะ แถมเป็นข้อสังเกตที่มันไม่ใช่ของไม่ใช่แบบของมันโดยตรงด้วย คือมันเป็นของ third party ทั่วอยู่แล้วอ่ะ อ๋อ อีกข้อหนึ่งอาจจะมีราคาแพงกว่าราคาปากกา third party ทั่วไปนิดหน่อย แพงกว่าไหมมันก็แพงกว่าเนาะ แต่มันก็ดีกว่า ก็ถือว่าเป็นปากกาที่ใช้แก้ขัดได้นะระดับหนึ่งนะ ใครที่แบบเออซื้อมา digital art อะไรเงี้ย เรายังไม่มีทุนนะในการซื้อ Apple Pencil ไอ้นี่อาจจะตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้พวก ibis Paint นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ Pencil เลยก็ได้นะ เพราะว่า ibis Paint เนี่ยคือปากกานี้ก็จบได้ ก็ถือว่าการรีวิวก็เป็นเพียงเท่านี้นะ อันนี้คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะทาง Ztec เนาะที่มอบปากกานี้มาให้ครับสำหรับรีวิวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบหรือใครมีคำถามถามมาได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย